มีตามวัยการเติบโตของหนูหวายเลยค่ะ Let's go First ever Barbie ค่ะ โทนี่ชอบยูนิคอร์นอุ๊ยเดซี่ เดซี่จะเล่นเคนเหรอลูก เดซี่จะเล่นกับเคนเหรอลูกเออมากระถาค่ะ มากระถาค่ะ อันนี้จริงเขากระทา อ๋อ มันมีเรา เจอแล้ว Oh my goodness Miss Dior
ว้ายเปิดตาค่ะอยากรู้หรือเปล่า พี่หวาย
ฮัลโหล
แฟนคลับคอมเมนต์เต็มเลยว่าอยากให้พี่หวายเปิดกูของสะสมที่ชอบ
อุ๊ย ได้เลยจัดไป
คิดว่ายังวันนี้จะมีอะไรบ้าง
คิดไว้แล้วมีเยอะมากเลยทุกคนอะเอาเป็นว่ามีตามวัยการเติบโตของหนูหวายเลยค่ะ เป็นยังไงไปดูกันเลยดีกว่าปะ Let's go Let's go Daisy Let's go Let's go Daisy Let's go นี่นะคะทุกคนเราก็มา section แรกเลยนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นแบบที่สะสมน้องตุ๊กตาบลายนะคะ แล้วก็มีของดิสนีย์แต่ละอย่างนะคะ รวมถึงโพนี่ด้วยค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่ชอบโพนี่มากเลย ทุกคนดูตุ๊กตาบลายอันนี้ ถ้าสังเกตดีๆนะคะ จะรู้เลยว่าเป็นตุ๊กตาบลายที่ใส่ชุดยังไม่จับนะ รวมถึงมี WAII ด้วยนะคะนี่ อันนี้นะคะซื้อเองเป็นตุ๊กตาบลายแบบ limited edition นะคะ ออกมาตอนช่วง Roxy ก็คือเป็นตุ๊กตาบลายที่แบบมีผิวแทนอยู่แล้ว คือตอนนั้นเราเห็นแล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ย เหมือนเราเลยผิวแทน ก็เลยซื้อน้องมาแล้วก็ชุดนะคะ ชุดยอมให้จับนะนะคะ ก็มิล่าทำให้เป็นของขวัญวันเกิด ตุ๊กตาบลายตัวนี้เป็นตัวแรกที่ซื้อ แล้วก็ตัวนี้ตัวที่สองตัวนี้ตัวที่สามอันนี้ได้มาเป็นของขวัญนะคะ อุ๊ยตายละทุเรศมากใยแมงมุม
เรียวมาก
real มาก อุ๊ยตายแล้วอย่านะ อ่ะ ออกแล้ว อุ๊ยอือ อันนี้ก็เป็นตุ๊กตาบลายแบบฉบับเล็กแบบมินิจิ๋วๆนะคะ แล้วก็โพนี่พวกโพนี่ก็คือชอบยูนิคอร์นตั้งแต่เด็ก ตอนเริ่มต้น INSTAGRAM เมื่อก่อนชื่อว่า Mermicorn Y
อุ้ย
เพราะตัวเอง love mermaid นะคะ แล้วก็ยูนิคอร์นก็เลยเป็นครึ่งยูนิคอร์นครึ่ง mermaid เป็น Mermicorn นะคะ ก็จะมีโพนี่มีบาร์บี้แล้วก็มี Simpsons นะคะ เพราะว่า love Simpsons มาก love the Simpsons มากๆ อันนี้ได้มาจากคุณพ่อนะคะ คุณพ่อเป็นคนให้นะคะ แล้วก็เริ่มถึงมินเนี่ยนแอบอยู่ข้างหลัง แล้วก็มีตัวเล็กตัวหนึ่งนะคะ เพราะว่า love เหมือนกันนะคะมินเนี่ยน แล้วก็นี่ทุกคน Toy Story I love อะ I love มาก ๆ คืออธิบายไม่ถูกมี Mister Potato Head ด้วยนะคะ อันนี้คุณพ่อก็ให้ อันนี้ซื้อเองนะคะ แล้วก็นี่มี Ariel นะคะ อะไรที่เกี่ยวกับ Ariel ก็คือจะ love มาก นี่ก็เป็นรถ Toy Story อันนี้เก็บตั้งแต่เด็กๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมีอีกแน่นอน อันนี้เป็นหนังสือเล็กๆ น้อยๆนะคะ ของ Tiny Theater นะคะ Sleeping Beauty Castle ของจริงเลยนะทุกคน แล้วก็มีตัวละครอยู่ข้างๆนะคะ นี่อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวให้ insert แล้วก็ แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นเบลนะคะ มีเบลด้วย แต่อีกฝั่งก็คือจะมีเป็น Princess ทั้งหลาย มี Cinderella มี Sleeping Beauty มี Ariel มี Rapunzel นะคะ ครบเลย นี่ Lady and the Tramp หูเขาฟูแล้วอะหูฟู <laughs> อันนี้นะคะก็คือตัว Tramp เมื่อก่อนนี้เขาจะเดินได้ แล้วก็นี่จาก Aristocrat นะคะ
พี่หวาย
อยากมีอีกอะ
ถ้าให้เลือกสามสิ่งที่ยังเก็บได้พี่หวายจะเลือกอะไรเก็บอะไรบ้าง
อุ้ยแรงมาก
คอนเทนต์แรก
แรงมาก ถ้าเก็บได้แค่สามอย่างเหรอ นี่ Sleeping Beauty เอ่อ Castle นะคะ เป็นไปไม่ได้ที่ไม่เก็บต้องเก็บ แล้วก็เก็บตุ๊กตาบลายยอมให้จับนะนะคะ แล้วก็เก็บ อุ้ยยากอะจะวูดดี้หรือจะซิมสันดีอะเอาวูดดี้ก็ได้ พอรัก แต่ก็อยากเก็บ Ariel อะยากมาก ถ้าได้สี่อย่างก็จะเลือก Ariel อีกอย่างหนึ่งนะคะ นี่เป็น journal เราตอนเด็กๆอะอันนี้มันจะปิดล็อกแล้วเราต้องพูด password เข้าไป มันไม่รู้ว่าตัวเองเขียนอะไร เขียนอะไร โอ้ยยาตายแล้ว ไม่เป็นไร ของที่ตกไปมันก็ คือแค่นี้โอเคอยู่ แต่ถ้าอย่างอื่นตกที่มีคุณค่ามากกว่านี้ก็คือกรีดกรีดดังกว่านี้นะคะ ลืมบอกทุกคน เอาเมื่อกี้หายไปไหนแล้ววะ ยังเห็นอยู่เลย นี่ เคน เคนของฉัน ที่จริงต้องไปอยู่อีกโซนหนึ่งนะ แต่อยู่ตรงนี้ แล้วนี่กดแล้วมันจะมีเพลงออกมา เป็นเพลงอ่าอันนี้คือน้องออกตอนอ่าเพลง Come on Barbie let's go Barbie
Come on Barbie, let's go party. Come on Barbie, let's go party.
ถ้าเปลี่ยนแบตอะเวลากดอะมันจะเป็นเพลง Come on Barbie let's go Barbie อ่ะอ่ะอ่ะ yeah นี่นะคะก็คือของวัยเด็กที่ love and love มาก ๆ เลยนะคะ แต่เดี๋ยวเราเอา มิสเตอร์ Ken นะคะ ไปเจอกับ Barbie เลยดีกว่าค่ะ Let's go Come on Barbie let's go party อ่ะอ่ะอ่ะ yeah Come on Barbie let's go party อ่ะอ่ะอ่ะ yeah Hi Barbie เหมือนในหนังอะ Hi Barbie Anyways ตอนนี้นะคะ Barbie กำลังตามเทรนด์อยู่นะคะ เพราะว่าตอนนี้หนัง Barbie ก็เพิ่งปล่อย พาเคนมาเจอกับ Barbie แล้วค่ะ จุ๊บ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 จะบอกว่า Barbie ตัวนี้คือสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ เพราะว่าเป็น first ever Barbie ค่ะ ที่ปล่อยตอน หนึ่งเก้าห้าเก้า นะคะ เป็นตัวแรกเลยเดบิวต์กับชุดว่ายน้ำลาย stripe นะคะ แล้วนี่ก็เก็บรูปโปรโมทไว้หมดเลย อยากจะบอกว่าที่จริงแล้วพี่แหวนให้ ส่วนมากพี่แหวนจะให้หมดเลย แล้วพี่แหวนก็ทำอันเนี้ยค่ะ ไว้เก็บให้มันดีๆอะไรเงี้ย อันนี้ก็มี Ariel โผล่มาตรงนี้อีก ที่จริงต้องอยู่ตรงนั้นนะคะ อ่ะเราเริ่มจาก Barbie ก่อนนะ เพราะเรายังอยู่ในธีม Barbie อันนี้ข้างล่างนะคะ เปิดค่ะ ทุกคนอันนี้เป็นคอลเลกชันที่แบบ rare มากๆเฮ้ยน้องตกทุกคน น้องตกอ่ะ น้องตกอ่ะ แอบเอาออกมาใช่ คือไม่ค่อยได้จับเพราะว่า อุ๊ย นั่นไง นั่นไง บาร์บี้ล้มละ ตัวนี้นะคะแบบ rare มาก ๆ เลยจาก collection ของ My Fair Lady นะคะ ถ้าใครเคยดูหรือชอบ musical ตอนเด็ก ๆ จะเข้าใจหวายได้ นี่ก็เป็น collector's edition เลย เมื่อก่อนตอนเด็ก ๆ คุณแม่เนี่ยจะชอบเปิด musical ให้ดู แล้วหวายก็จะชอบแบบเหมือนร้องตามเต้นตาม musical ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น My Fair Lady West Side Story Sound of Music คือ love หมดเลยแล้วตัวเนี้ยก็ถือว่าสำคัญมากๆสำหรับหวายนะคะ หายากมากเขาเปิดได้ตรงนี้ อันนี้ นี่ นี่นะคะ มีหมวกมีทุกอย่างนี่คือเอ่อ My Fair Lady เลย Oh my goodness ของ rare มาก อันนี้ rare จริง ๆ นะคะ แต่ก็ยังรักหนูอยู่นะลูก ไม่เป็นไรนะ น้องบอกว่าอะไรวะงอนแล้วนะ นี่ให้น้องอยู่กับเคนก่อน เฮ้ย ต้องตัวนี้ outfit นี้ดีกว่าดู แล้วผมคือแบบว่าฉันเพิ่งไปเที่ยวมาเมื่อคืน ฉันไปเที่ยวมาเมื่อคืนอ้าฮะควงกันซะหน่อย so cute
บาร์บี้นี่เริ่มสะสมมาแต่อายุเท่าไหร่อ่ะ
น่าจะตั้งแต่แบบเริ่มเล่นของเล่นเลยอะน่าจะตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะ rare item ต่อไปเลยดีกว่าทุกคน ก็คือนี่เป็น Princess Leia นะคะเออไม่ อันนี้ อุ๊ย เดซี่ เดซี่จะเล่นเคนเหรอลูก เดซี่จะเล่นกับเคนเหรอลูก อืมจูบมือเขาแต่อย่ากัดนะลูกไม่ได้เลยนะ นี่นะคะก็คือ Queen Amidala Queen Amidala นะคะ ตอนแรกคิดว่าเป็น Princess Leia แต่ไม่ใช่ นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง rare item นะคะทุกคน อีก rare item หนึ่งนะคะ แต่แบบไม่ได้เป็น collector's item แบบนั้น ก็คือ Wedding Fantasy Edition นะคะ ก็คือเป็นชุดแต่งงานของประเทศอินเดียนะคะ สวยมาก อันนี้จำได้ว่าคุณพ่อไปอินเดียนะคะ แล้วก็ซื้อกลับมาให้นะคะ สวยปะสวยเนาะ ฉันอยากที่จะแต่งงานแล้วใส่ชุดแบบนี้ แต่ชุดไทยก็สวยเหมือนกัน
ถ้าให้เลือกภาคบาร์บี้ที่ชอบชอบภาคไหนที่สุด
จ้ะ ชอบ Nutcracker ชอบ The Nutcracker ที่จริงชอบหลายภาค ชอบหลายตอนมาก พออยากดูจริง ๆ อ่ะ มันจะเปิดดู Nutcracker ก่อนทุกทีเลย อ่ะ หมดโหมด Barbie ละ Ken bye Ken bye bye Ken ตอนนี้เราจะถึงสู่โหมด Harry Potter นี่เราใส่เสื้อ Harry เลยนะ ใส่เสื้อแบบบ้านเลยนะ
บ้านไหน
บ้านกริฟฟินดอร์ค่ะ เคยทำ test แล้วก็เคยทำ quiz นะคะ แล้วก็ได้เป็นกริฟฟินดอร์
Gryffindor!
คือตอบตามที่แบบเรารู้สึกแล้วมันก็ขึ้นมาเป็นกริฟฟินดอร์ก็เลยรู้สึกว่าอืมเราอยู่บ้านเดียวกับแฮร์รี่ นี่นะคะก็มาถึงส่วน Harry Potter นะคะ ก็จะมีนี่เอาคริสตัลจริง ๆ มาวางให้แบบว่าได้อารมณ์นิดนึงนะคะอ่ะเริ่มจากเล็กๆ น้อยๆ ก่อนเลยนะคะ ก็จะเป็นพวงกุญแจ อันนี้บ้าน Gryffindor นะคะ มันก็จะเป็นแนวแบบหมุนได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น Hufflepuff เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งบ้านที่เราแบบชอบมากๆเลยนะคะนี่หมุนได้ ตุ้ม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 อันนี้แค่พวงกุญแจนะ มากระถาค่ะ มากระถาค่ะ อันนี้จริงเขากระทา กระทา อันนี้ก็คือแบบของจริงเลย อุ้ยกล่องมันอยู่ไหนอะฉันเอากล่องมันไปไว้ไหน นี่กล่องทุกคน อันนี้ก็ซื้อมาจาก Universal Studios ที่อเมริกานะคะ เขาก็จะบอกว่าเป็นของใครบ้าง แต่ที่สำคัญ เขาจะมี map ด้วยเธอ นี่ก็คือ map นะคะของ Universal Studios แล้วเรา มันก็จะบอกว่าแต่ละจุดเนี้ยเราสามารถใช้ wand ได้ที่ไหน มันใช้ได้จริงๆนะ เวลาเราเดินอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราเจอแบบตู้กระจกอะเราก็จะแบบ Wingardium Leviosa เย้แล้วไฟก็จะขึ้น ไฟก็จะเปิด เออ จริงๆ เอ้ยไม่ใช่นั่นมัน Lumos Lumos คือให้ไฟเปิด Wingardium Leviosa คือให้ลอย Wingardium Leviosa แล้วก็ Lumos แล้วก็ Expecto Patronum Expecto Patronum แล้วเขาก็จะเออเออ
Expecto Patronum!
จะมีคาถาของ Dumbledore นะคะ Luna Lovegood แล้วก็ Hermione นะคะ เป็นสาม wand ที่เลือกซื้อมานะคะนี่ไปทั้ง Disneyland กับ Universal แบบทุกที่แล้วนะคะ ทุกฝรั่งเศส Paris อเมริกา ญี่ปุ่นนะคะโตเกียว แล้วก็ไปที่ฮ่องกงด้วยค่ะ เคยพูดกับตัวเองไว้ว่าเราจะไปทุก Disneyland แล้วทุก Universal ที่ไหนสนุกสุดเหรอหุยยากมาก คืออยากจะบอกว่า แอล เอ นะ แต่ว่าญี่ปุ่นก็สนุก ญี่ปุ่นก็สนุก มีเครื่องเล่นเยอะมากๆ ที่จริงเครื่องเล่นส่วนมากเขาจะเหมือนกัน แต่บางอันมันจะแบบมี exclusive นี่มีนี่ด้วยนะคะ เป็นที่แบบคั่นหนังสือ ก็ส่วนมากจะซื้อ Hufflepuff กับ Gryffindor เนี่ยแหละ Journal Notebook นะคะ สังเกตได้ว่าไม่แตะอีกแล้วไม่เขียนไม่แตะ
ไม่เขียน
ฉันจะวางไว้สวยๆแบบนั้น กลัวมันพังอ่ะ เป็นคนแบบเนี้ย กลัวพัง อันนี้คุณแม่ซื้อให้นะคะ ซื้อจากไทยเป็นของขวัญวันเกิด ซื้อจากร้านหนังสือ Asia Book สปอนเซอร์ได้นะ สปอนเซอร์ได้นะ อันนี้ก็คือจะเป็นแบบเอ่อบอก wand แต่ละ wand เลยนะคะว่าเอ่อของใครบ้าง แล้วก็เป็นแบบไหนบ้างอะไรอย่างนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะได้ wand มากับหนังสือด้วยนะคะ
ถ้าให้เลือกของสามอย่างจากในตู้นี้
อุ๊ย
ที่เหลือต้องทิ้ง
แรงมาก แต่ถ้าเลือกได้ สาม อย่างนะคะ ก็จะเลือกเป็น My Fair Lady แล้วหนึ่งนะคะ แล้วก็เลือกอันนี้เลือก wand นะคะ แล้วก็เอาอันนี้ละกันเพราะคุณแม่ให้ค่ะ เฮ้ยลืม That's all this time. Oh my god อันนี้ได้มาจากดิสนีย์แลนด์ปารีสนะคะ ฝรั่งเศส ถ้าใครไปอ่ะ ทุกคนจะต้องไปเอาอันนี้เป็น souvenir เพราะว่าเขาปั้นให้ดูเลยสดๆ ปั้นสดๆให้ดูเลยก็คือแบบทำแก้วตรงนั้นเลยนะคะ พาเคนมาทัวร์ต่อนะคะ Come on come on นี่เป็นโซนแบบโซนเก็บหนังสือนะคะ แต่ว่าที่จริงมีอีกข้างล่างมันเลยดูว่างๆ เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยดีกว่าเนาะเคน Oh my god นี่ไงแฟนเธอ นี่เล่มนี้น่าจะแบบปีอะไรอะ Oh my god มันต้องเขียนนะเนี่ยในเนี้ย nineteen ninety-nine หนึ่งเก้าเก้าเก้า จริงไหมเนี่ย Oh my god อันนี้แบบเป็นแบบ flip ด้วยนะทุกคนเห็นปะระบายแล้วจริงๆ ตอนเด็กๆ โอ้โห ปากต่อเลยดีกว่า อ่ะ เคนให้เคนให้เคนอยู่กับแฟนไปก่อนนะคะ กล่องเนี้ยคือสำคัญสำหรับเรามาก เพราะว่าจะเป็นคุณแม่คือสายเก็บของเนาะ คุณแม่จะเก็บ everything Jingle Bell เก็บทุกอย่างเลย ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นพวก magazine แรก ๆ นะคะ ที่เราเคยมี มันมีอันนี้มาได้อย่างไร มาได้อย่างไรสองสองห้าห้าหนึ่งคือปีอะไรของของปีสองพันมีเพลงอะไรบ้างเนี่ย อ๋อ มันมีเรา เพิ่งเห็นมันมีเรา แม่อะไรเก็บก็คิดอยู่ทำไมแม่เก็บ นี่คือเรา นี่คือซิสกา Chilli White Choc Oh my god ดูซิมีเพลงอะไร นี่ไง
เฮ้ย ตกหลุม
ตกหลุมรัก เราใช้รูป Lips Project ทุกคน Oh my god อ้าว ตกหลุมรัก นักร้องหวาย featuring Pete Simon Kin แล้วก็ Chilli White Choc เดี๋ยว งงนะ อยากหาเล่มแรกที่เราเคยมี เจอแล้ว Oh my goodness หนังสือเล่มแรกแบบ magazine แรกในชีวิตก็คือของดอลลี่นะคะทุกคน จะร้องไห้ไม่เห็นนานมาก อ่ะแล้วนี่ก็คือเอาตัดตัดไปทำ scrapbook นะคะ ตัดรูปไปทำ scrapbook ที่จริงมีอยู่นะ แต่ว่าเดี๋ยวไว้ อี พี อื่นดีกว่า เดี๋ยวเราจะมาเปิดแบบพวกกลุ่มแบบ scrapbook burn book ก็มีมี burn book ด้วยนะคะ เล่มนี้ไหนดูสิสองพันห้า วันหลังถ้าใครอยากมาดูพวก magazine อีกเดี๋ยวจะมาเปิดอีกนะ เพราะว่า สาธุ เพราะว่ามีเยอะมาก แล้วก็มีดอลลี่อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวไว้วันหลังมาเปิดให้ดูดีกว่า แม่เก็บตั้งแต่เด็กเลยอะแบบตั้งแต่แบบอุ๊ยอะไรคือ clothes เราต้องมาวางอะ Oh my god ฉันเปิดผิดกล่อง ฉันเปิดผิดกล่อง เก็บก่อน อันนี้ไว้มาดูวันหลังเนาะ โอ้ยโอ้ยทำไมที่เก็บมันเออ
ยากจัง ทุลักทุเลมาก
นี่ที่จะเปิดคืออันนี้
เก็บเอาจะเอาเก็บ
อ้าวอ้าว
ต้องเอานั้นออกมาก่อน
โอ๊ย โอ้ นี่คือกล่องที่อยากเปิดทุกคน มันอลังการมาก อ้าว ผิดกล่อง ผิดกล่อง ผิดกล่องอีกแล้ว อันนี้
อ่ะ มา ลอง ลุ้นกัน
อ้าถูก อันนี้แหละคือกล่องที่อยากเปิดให้ทุกคนดูความแบบ ความเก่าของหนังสือ อ้าว ผิดกล่อง
จบ
แต่ก็อยากให้ดู อันนี้ก็อยากให้ดูแต่ผิดกล่อง คือมันหน้าตาเหมือนกันนะจากตรงนี้แต่อันนี้คือเป็นพวกหนังสือดิสนีย์ทั้งหมดเลย Sleeping Beauty รอบหน้าเดี๋ยวค่อยมาเปิด กล่องเนี้ยสรุปกล่องนี้ละสรุปรู้แล้วว่าคือกล่องนี้ เดี๋ยวหลังมาเปิด ด็อกเตอร์ Seuss ให้ดู ขอย้ายเข้ามาในห้องนี้ก่อนนะ อยากจะบอกว่าร้อนมาก ไปนั่งดูหนังสือเพลินไปนิดนึงนะคะ ตอนนี้เราก็ย้ายมา section น้ำหอมแล้วนะคะทุกคนก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่หวายแบบชอบ collect มากเลยนะคะเป็นคนที่แบบอินกับพวกกลิ่นอะไรอย่างเงี้ย มันคล้ายๆกับเพลงนะสำหรับหวายอะเหมือนถ้าสมมติเราฟังเพลงในช่วงอายุไหน ถ้าเราได้ฟังเพลงนั้นใหม่เราก็จะนึกถึง experience ตอนนั้นรวมถึงน้ำหอมด้วยนะคะ หรือกลิ่นเป็นคนที่ชอบซื้อน้ำหอมเวลาไปประเทศไหน เพราะว่าเวลาเรามาฉีดใหม่เราจะแบบเฮ้ยนึกถึงแบบอิตาลีนึกถึงฝรั่งเศสนึกถึงอะไรแบบนี้นะคะ ก็วันนี้เอาเป็นกรุบกริบก่อนแล้วกันนะคะ ใครอยากดูแบบเต็มๆก็บอกกันมาได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยววันหลังจะมารีวิวสามน้ำหอมที่ love ก่อน อันที่ love มากๆก็คืออาจจะทุกคนอาจจะไม่ได้ expect นี่ก็คือน้ำหอมของ Billie Eilish ทุกคนงงปะ มันหอมมาก หอม หอมกลิ่นมันจะแบบวานิลาวานิลานิดนึง อันนี้เป็น first edition นะคะของ Billie Eilish second edition น่ะก็จะเป็นขวดสี metallic ดำนะคะ แต่เราชอบชอบตัวนี้เราชอบกลิ่นนี้มากๆ ดมแล้วอร่อยแบบว่าน่ากินฉีดทุกวันเลย
อ๋อ
ชอบมากเป็นแบบว่า signature อันนี้คือ
everyday เลยเหรอ
signature เลย บางทีเราจะผสมตัวนี้นะคะกับ อันนี้ Prada Paradox นะคะ เอามาผสมกันจะถือว่าเป็นกลิ่นที่เซ็กซี่มากๆ จากหวานเฉยๆ มันจะกลายเป็นแบบเฮ้ยใครเดินเข้ามาในห้องเซ็กซี่แน่นอนอย่างนี้นะคะ Prada มันจะกลิ่นแบบ มันจะดูแบบโตนิดนึง มันจะดูแบบเซ็กซี่นิดนึงอย่างเงี้ย ดมนี่เลย กลิ่นตอนฉีดตอนแรกอะมันอาจจะแรงหน่อยนะคะ แต่ว่าพอทิ้งไว้กับผิวเรานะคะ หรือว่าถ้าเราทำ activity อะไรอะมันจะกลายเป็นกลิ่นแบบหวานเลยนะคะ ไม่ได้หวานแบบขนมอะมันหวานแบบเซ็กซี่นะคะ ก็เลยรู้สึกว่าเวลาอันเนี้ยสองตัวนี้ด้วยกันคือ pair ได้ ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็อีกอันสุดท้ายที่ชอบ อ่ะเอานี้ละกัน อันนี้คือจะฉีดเวลา special occasion อย่างเดียวนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าเป็นกลิ่นที่แบบเวลาฉีดแล้วทุกคนต้องถามว่าใส่น้ำหอมอะไร วันนี้ใส่น้ำหอมอะไร พวกงานแต่งงานหรือว่างานออกอีเวนท์ที่เรารู้สึกว่าแบบอยากจดจำก็คือจะใส่อันนี้นะคะ ซึ่งก็เป็น Gabrielle Chanel นะคะ ตอนแรกที่ออกมาเนี่ยมันเป็น limited edition แต่ว่าตอนเนี้ยเขาแบบทำให้เอ่อซื้อได้ทุกคนแล้ว จะเป็นกลิ่นที่โตหน่อย อันนี้จะเป็นกลิ่นโต ถ้าฉีดไปแล้วอ่ะจะดูแบบเป็นผู้ใหญ่ แบบว่าออกงานไปกับผู้ชาย ไปกับผู้ชาย หล่อๆ เบิกๆ สักหน่อยอะไรเงี้ยนี่นะคะเก็บไว้ในเก็บไว้ในที่ที่แบบทุกคนเอื้อมถึงไม่ได้ แต่ก็คือช่วยกันยกเรียบร้อย เธอมันคือน้ำหอมเซตแรกของ Justin Bieber มันคือคอลเลกชันแรกแบบแรกเลยของ Justin Bieber ไม่เคยใช้ ไม่เคยใช้ ไม่เคยฉีดเลยเพราะรักเขามาก มีทั้งนี่มีที่อาบน้ำซึ่งไม่รู้ใครมาทำ ไม่รู้ว่าเพื่อนคนไหนทำแต่ดูกีบเหมือนไม่อยากฉันมีความสุขอ่ะเสียใจมาก นี่นะคะ น้ำหอมคือแบบ oh my god แล้วตอนนี่ดูมันแบบว่าด้วยความที่ว่าเราเก็บนานนะเนาะมันก็จะแบบว่าเริ่มลุยๆแล้วตอนนี้เมื่อก่อนตอนเด็กจะชอบเพิ่มเพอจะเพ้อว่าแบบเนี่ยแบบอันนี้คือแบบ key to his heart เรามีแบบกุญแจแบบสู่หัวใจของเขาอะไรนี่ไม่เคยฉีดเลยนะ
ฉีดให้ดูหน่อยฉีดให้ดูหน่อย
อุ้ยไม่เคยฉีดเลยเอาไงเนี่ย
อยากดมมาก
อ่ะก็ได้นี่ก็อยากดมเหมือนกันนะใจจริงอ่ะเดี๋ยวอ่ะคิดว่าจะฉีดแล้วใช่ไหมล่ะเดี๋ยวเราเก็บไว้สำหรับ อี พี หน้าหรือ อี พี ต่อต่อไปละกันก็เอาอันที่เปิดหมดเลยสิเอาอันที่แบบว่าดูน้ำหอมหมดเลยเพราะว่าที่จริงเรามีเรื่องราวเยอะแยะมากมายมากกว่านี้อีกทุกคนอุ๊ย
ปิดตาค่ะทายกลิ่นน้ำหอมของตัวเอง
นี่แรงมาก แรงมาก
จะจำได้ไหม
ตายแล้วอ่ะไหนลองดูซิเฮ้ย
คุ้น
คุ้นน่ะ
เอ้ย ต้องตอบได้แล้วนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
Gabrielle Chanel วะ
นี่นี่ขึ้นมาเอามือขึ้นมาอีกนิดนึงอีกนิดนี่นี่อ่ะอ่ะอ่ะปล่อยปล่อย
เอ้ย Tiffany and Co
โอ้โหอ่ะเปิดตาได
Tiffany and Co เฮ้ยพอปิดตาแล้วแบบโอ้แต่พอปิดตาแล้วคือเธอหอมมาก
้
I'm so sorry เฮ้ย
ให้จับขวดรอบหนึ่ง
Miss Dior
ว้ายเปิดตาค่ะอยากรู้หรือเปล่า
อยากจะบอกว่ารู้เพราะกล่อง
โอ้
รู้เพราะ packaging เลย ถ้าใครอยากแบบดูเป็นลูกคุณหนูอะไรอย่างงี้ก็ฉีดนี้ได้เลย
กลุ่พี่หวายมีทุก situation เลยจะไปเดทออกขอแต่งงานหรือว่า
มี มี มีหมด
อยากเซ็กซี่อยากหวาน
มีใช่อยากถ้าถ้ารู้ว่าวันไหนจะไปเจอผู้ชายก็มี
this my girl
วันไหนจะไปเจอผู้หญิงก็มี กลุ่มผู้ใหญ่หน่อย มี ถือว่ามี for everything แต่ต้องรอรอบหน้านะคะ เดี๋ยวจะมาเฉลยว่าอันไหนที่ฉีดแล้วแบบผู้ชายชอบบอกว่าหอมจังเลย รอติดตามนะคะ ทุกคนอย่าลืม comment down below นะคะ ว่าอยากดูคอนเทนต์แบบไหนอีก แล้วก็ enjoy ไหมกับวันนี้อุตส่าห์แบบว่าให้ดูคอลเลกชันทุกอย่างที่สะสมเลยนะคะ แล้ววันนี้ก็สนุกมาก ๆ เลยนะคะ ยังไงอย่าลืม subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ แล้วก็ comment down below นะคะ see you bye.